ตราบใดที่ยังมีแรงจะแปลงไรนาเป็นผลิตผล พอเพียงให้เลี้ยงตัวตนเป็นคนละเมืองพออยู่พอกิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันวิไลลักษณ์นาครุ่งเรืองค่ะ
ผมอนันต์ ภู่สิทธิกุลครับ
ในรายการทางสายใหม่ รายการร่วมกันคิดพิชิตเป้าหมายร่วมกัน ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีโทรทัศน์ Miracle Channel ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องกลยุทธ์การจัดการธุรกิจสหกรณ์ซึ่งเราได้รับเกียรติจากท่านประสบสินแม้นทิมกรรมการมูลนิธิคลังสมองสหกรณ์ไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งนะคะ คือคุณวิภาสิริบุญเกิด ผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรท่าม่วงจำกัด สวัสดีค่ะผู้จัดการ
สวัสดีครับ เรียนท่านผู้ชมครับ วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับ ที่ทางรายการทางสายใหม่ร่วมคิดพิชิตเป้าหมายร่วมกันเนี่ยได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่จะมานำเสนอในเรื่องของกลยุทธ์การจัดการธุรกิจสหกรณ์ ก่อนอื่นต้องเรียนท่านผู้ชมว่าในเชิงนโยบายของรัฐบาลนั้นเนี่ยคาดหวังในเศรษฐกิจของชนบท ซึ่งขับเคลื่อนด้วยกระบวนการสหกรณ์อยู่สามเรื่องหลักๆด้วยกัน เรื่องแรกคือทำอย่างไรให้ภาคประชาชนหรือเกษตรกรเนี่ยขยับตัวเองให้มีรายได้เพื่อสร้างรายได้ของประเทศให้อยู่ในระดับปานกลางเมื่อเทียบกับประเทศอื่นให้ได้ ประเด็นที่สองซึ่งเป็นหัวใจสำคัญก็คือช่องว่างของผู้มีรายได้คือภาคเกษตรกรเนี่ยทำอย่างไรจึงจะลดในเรื่องของความเหลื่อมล้ำที่จะเกิดขึ้นในกระบวนการของการพัฒนา สุดท้ายสิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมที่นับวันเราจะต้องคำนึงถึงการรักษาสภาพแวดล้อมคู่ขนานกับการใช้ทรัพยากรเพื่อการผลิต เช่นเดียวกันครับในมิติของภาคสหกรณ์ซึ่งเป็นพลังสำคัญของเศรษฐกิจชนบทของประเทศไทยเนี่ยวันนี้อยากเรียนท่านผู้ชมว่าเรามีสหกรณ์ภาคการเกษตรทั้งประเทศอยู่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย กว่าแห่งกระจายตัวอยู่ทุกจังหวัดก็ว่าได้ อัตราการเติบโตของมวลสมาชิกเนี่ยวันนี้เราเติบโตอยู่ปีหนึ่งประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้เรามีสมาชิกสหกรณ์ภาคการเกษตรอยู่ประมาณ เจ็ด ล้านครอบครัวด้วยกัน ทุนดำเนินธุรกิจซึ่งทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเป็นเม็ดเงินของมวลสมาชิกคือภาคเกษตรกรไทยทั้งสิ้น วันนี้เราทำธุรกิจมีเม็ดเงินการลงทุนอยู่ถึงประมาณ สามแสนล้านบาท อยากจะขออนุญาตที่จะกราบเรียนท่านประสบสินแม้นทิมในฐานะที่เป็น ผู้มีประสบการณ์ในกระบวนการสร้างกลยุทธ์การจัดการธุรกิจอยู่สามเรื่องหลักๆด้วยกัน ผมทราบดีว่าในธุรกิจภาคการเกษตรเนี่ยคงหนีไม่พ้นในเรื่องของการบริหารทุน และขณะเดียวกันก็คงอยากจะเรียนคำถามคู่ขนานกันไปเลยนะครับว่า ในแง่ของการบริการจัดหาสินค้ามาจำหน่ายให้มวลสมาชิกเนี่ยซึ่งนับวันจะต้องมีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปเนี่ย วันนี้ในมิติของท่านท่านมองยังไงครับ
ครับ ถ้ามองในมิติปัจจุบันเนี่ยสหกรณ์จะต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์วิธีการบริหารเงินทุน
ครับ
เพราะฉะนั้นเงินทุนภายในเนี่ยมันก็คือเป็นแหล่งทุนที่เกิดจากการระดมทุนในเรื่องของเงินฝาก กับอีกส่วนคือการถือหุ้น
ครับ
อันนี้คือในรูปต้นทุนคือปันผล เพราะฉะนั้นต้นทุนในกระบวนการสหกรณ์มีอยู่แน่ๆประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในส่วนนี้เองสหกรณ์ต้องเริ่มคิดแล้วว่าที่นำไปลงทุนลงทุนมาแล้วเนี่ยบางส่วนก็เป็นสินทรัพย์หมุนเวียน บางส่วนก็เป็นสินทรัพย์ถาวร
ครับ
ในส่วนนี้ส่วนหนึ่งที่เป็นสินทรัพย์ถาวรจะสร้างมูลค่าเพิ่มยังไง อย่างสหกรณ์เกษตรหลายๆสหกรณ์ในประเทศไทยตอนนี้มีฉางมีลานตากก็ว่างเปล่า
ครับ
เพราะฉะนั้นการลงทุนไปแต่ละที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ล้านเนี่ยมูลค่าเพิ่มไม่เกิด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายๆสหกรณ์ท่าม่วงคงจะมาเสนอแนวคิดในจุดนี้ว่าสร้างมูลค่าเพิ่มได้ยังไง จากการที่เราทิ้งทรัพย์สินตรงนั้น กับอีกส่วนหนึ่งถ้าที่ถามว่าการบริหารสินเชื่อหรือการบริหารสินค้าบริการให้กับมวลสมาชิกเนี่ยเริ่มมีการปรับเปลี่ยนในบางสหกรณ์แล้ว
ครับ
คือการปล่อยสินเชื่อเรามองว่าให้สมาชิกกู้เงินไปทำอาชีพทำนาทำไร่ เสร็จแล้วปีหนึ่งเนี่ยจะมีรวบรวมผลผลิตมาได้เท่าไหร่ เพราะนั้นวัสดุเกษตรที่วิ่งไปที่สมาชิก พอผลผลิตออกมาปั๊บสหกรณ์ก็ต้องทำหน้าที่ตลาดในการรวบรวมอาจจะไม่ซื้อเองแต่เป็นตัวกลางระหว่างเอกชนกับสหกรณ์ เพราะฉะนั้นอย่างยกตัวอย่างว่าบางสหกรณ์เริ่มแล้วปีนี้มีข้าวทั้งหมดหมื่นตัน ไปติดต่อกับโรงสีว่าหมื่นตันนะ เพราะฉะนั้นคนที่กู้เงินไปแล้วเนี่ยก็ต้องรู้แล้วว่าอ๋อสิ้นสิ้นฤดูการผลิตจะเอาข้าวมาขาย
แสดงให้เห็นว่าในแง่ของการจัดการธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยคงใช้รูปแบบเดิมไม่ได้ในแง่ของการบริหารทุนในแง่ของการจัดหาสินค้ามาบริการ
ครับ ครับ
คงกลับไปที่ในรายละเอียดของท่านวิภาสิริว่าในกรณีท่าม่วงซึ่งเป็นสหกรณ์ตั้งมาประมาณ สี่สิบ ปีนะฮะทราบมาภายในว่ามีมวลสมาชิกอยู่ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ คนเนี่ยวันนี้เราเดินหน้าในการหากลยุทธ์บริหารทุนในรูปแบบใดบ้างครับ
การบริหารทุนของสหกรณ์จริงๆแล้วนั่นนะคะในทุนภายในของสหกรณ์เองก็มีอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบกว่าล้าน
ครับ
อีกส่วนหนึ่งเราก็จากทุนภายนอกก็ได้กู้มาจากธนาคารเพื่อการเกษตรซึ่งจะเป็นวงเงินกู้หมุนเวียนอยู่ประมาณหกสิบเก้าล้าน
ครับ เราใช้มาเพื่อการหมุนเวียนเป็นหลัก
เป็นหลักค่ะเป็นหลักในการให้เงินกู้กับสมาชิกด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นเพื่อจัดหาสินค้ามาจำหน่ายด้วยส่วนหนึ่ง
เป็นหลักครับ ในแหล่งที่มาเนี่ยเราใช้เงินรับฝากของสมาชิกคู่ขนานกับการหาแหล่งเงินของสถาบันภาคเอกชนทางการเงินของภาครัฐนะครับของธกสเข้ามาร่วม
ด้วยส่วนหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
นอกจากสองรูปแบบแล้วเนี่ยเรามีกลยุทธ์อะไรมากกว่านี้ไหมครับ
กลยุทธ์ในในด้านปล่อยปล่อยเงินกู้ใช่ไหมคะในในการใช้เงินทุนเอ่อในเรื่องในเรื่องการปล่อยเงินกู้เนี่ยมันก็จะเป็นตามระบบของสหกรณ์กันอยู่แล้วแต่เรื่องเอ่อการจัดสินค้ามาจำหน่ายเนี่ยเราก็จะปรับเปลี่ยนให้ทันกับธุรกิจในท้องตลาดซึ่งจริงๆแล้วในในการทำธุรกิจอันเนี้ยทางสหกรณ์การเกษตรท่าม่วงเนี่ยการแข่งขันในท้องตลาดเนี่ยสูงมากแล้วก็จะอิงกับท้องตลาดโดยการปล่อยเป็นธุรกิจสินเชื่อให้กับเกษตรกรด้วยในการปล่อยเงินกู้ในเรื่องวัสดุการเกษตร
ครับ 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 กลยุทธ์ที่เรามาใช้ท่านผู้จัดการกลยุทธ์ที่เรามาดูสมาชิกเป็นรายคนนี่เรายังคงไว้อยู่
สินค้า ยังคงไว้อยู่อะค่ะ
ในแง่ของการศึกษาประวัติในการจะ
ค่ะ
มีกำลังผ่อนชำระหรือเปล่า
ใช่
ในแง่ของเศรษฐกิจทางการเงินของท้องตลาดเราก็ศึกษารูปแบบสัดส่วนส่วนต่างของวงเงินดอกเบี้ยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ทีนี้ทุกสหกรณ์พยายามที่จะคาดหวังผลตอบแทนพอเรามองทั้งสองเรื่องในเวลาเดียวกันมันเหมือนกับเรามีอะไรบีบรัดตัวเองท่านประสบสินมองยังไงว่าแล้วเราจะเลือกอะไรด้วยวิธีใดครับ
คือคือตรงเนี้ยบริหารเงินทุนอันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับว่าการปล่อยสินเชื่อไปเสร็จแล้วสหกรณ์ก็มั่นใจว่าสมาชิกต้องเอาเงินมาคืนได้
ครับ
นี่ก็มั่นใจว่าผลผลิตออกมาปุ๊บต้องขายได้แน่นอนเพราะฉะนั้นก็ติดต่อพ่อค้าไว้แล้วมีมีผู้มาซื้อแน่นอนสินเชื่อจะไม่ไม่มีความเสี่ยงเท่าไหร่
แสดงว่ามีกลยุทธ์ของธุรกิจอื่นเข้ามาประกอบ
ครับ
แหล่งทุนคู่ขนานกันไป
ครับ
เพื่อไม่ให้
เกิดความเสี่ยง
เกิดความเสี่ยงมากขึ้นใช่ไหมครับในกรณีนี้เนี่ยท่านผู้จัดการในระหว่างปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพบความเสี่ยงเพิ่มขึ้นไหมครับจากปัจจัยสภาพแวดล้อมที่เราคุมไม่ได้
ครับ
ปัจจัยที่คุมไม่ได้ความเสี่ยงของของสหกรณ์ของสมาชิกใช่ไหมคะ
ของสมาชิก ที่มีต่อสหกรณ์ครับ
ที่มีต่อสหกรณ์ในปีที่ผ่านมาเนี่ยความเสี่ยงในการรวบรวมผลิตผลเนี่ยก็จะมีบางส่วนด้วยที่เกษตรกรไม่ได้มามาขายให้กับสมาชิก
ท่านผู้ชมอยากทราบ เอ็น พี แอล เยอะไหมในท่าม่วง
เยอะเหมือนกันนะคะเยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะเหมือนกัน แสดงว่าเรามีกลยุทธ์ก็ยังแก้ปัญหาอะไร
ก็ ค่ะการแข่งขันในในท่าม่วงสูงมากค่ะ
มากไม่ได้ เรียนท่านผู้ชมครับคงจะนำเรียนเบื้องต้นว่าในกลยุทธ์การจัดการธุรกิจสหกรณ์เนี่ยปัจจัยแรกของกระบวนการสหกรณ์ก็คือเรื่องของแหล่งทุนเป็นรูปแบบก็ตามเทคนิคก็ตามวิธีคิดก็ตามที่มีผลเกิดจากสมาชิกกับตลาดเศรษฐกิจทางการเงินในชนบทจะเป็นหัวใจสำคัญที่ทุกสหกรณ์จะต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เพื่อการอยู่รอดและพบกับความเสี่ยงที่น้อยที่สุดครับ
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านแฟนเพจรายการ ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ และในช่วงหน้าพบกับช่วงทีเด็ด The Priority เราจะมาดูกันสิว่า กลยุทธ์ในการบริหารสินทรัพย์ที่ก่อให้เกิดรายได้เป็นอย่างไร ตอนนี้ขอพักสักครู่ค่ะ